ลืมดูลุงพลมีไข่ดาวกี่ฟอง คงยายกินไข่ต้มเด้อ ไข่ต้มกับ เจียวบองกับเจียวเห็ดนะคะเออเยอะกว่า <laughs> เยอะกว่าลุงพลสงสัยจะดัง <laughs> สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้ห่อข้าวมากินในสวนนะคะ ห่อข้าวมากินในสวน <laughs> นี่นะคะห่อข้าวมากินในสวน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปเก็บผักก่อนนะคะไปเก็บผักเก็บผลไม้ก่อนก่อนที่จะกินนะคะ <laughs> วันนี้ มากินข้าวในสวน นี่มีนางกระติกด้วยนะคะ เลี้ยงควายเลี้ยงควาย เห็นหรือเปล่าเอ๊ะไหนอยู่ข้างหลังเห็นไหม นู่นนู่นขาวขาว <laughs> ฮะเดี๋ยวเขาไปเก็บผักได้พาไปเก็บผักเก็บผลไม้ก่อนนะคะค่อยมากินกัน มาได้ผักได้ผลไม้มาแล้วก็ นี่ห่อข้าวนะคะ อันนี้ผักเขามาจากบ้าน อันนี้ผักที่เราเก็บมาใหม่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไหนล่ะ ผลไม้เอาไว้ในกระป๋องก่อนนะคะผลไม้เดี๋ยวค่อยกิน มาเด้อ เดี๋ยว วันนี้มี <laughs> วันนี้มี เอ่อ ไข่ต้ม แจ่วบอง แจ่วเห็ด ป่นเห็ดนะคะเออ <laughs> มาเด้อมากินอะไรนะ ไป อ้าวขอพูดก่อนก่อนจะกินเอากินก่อนค่อยพูดได้ไหม <laughs> หิวข้าว อืม แจ่วเห็ด ยายเป็นคนที่ <coughs> เอฟ ซี ยายก็รู้นะเป็นคนชนบทไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ได้ดูข่าวดูคราวอะไรกับเขานะอืม ทีนี้ยายก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่า อะไรนะที่ว่าลุงพลลุงพลที่ดังๆอะนะอืมพอดีเมื่อสองสามวันที่แล้วยายเห็นข่าวเขาบอก ลุงพลน่ะแค่กินข้าว ธรรมดาธรรมดากับไข่ ไข่ไข่ดาวเหรอไข่ดาวกับแจ่วบองก็มีคนดูอะไรอย่างเงี้ย เออยายก็เลย มากินไข่ <laughs> ไข่ต้มกับแจ่วบอง <laughs> เพื่อจะดังเหมือนลุงพล <laughs> ยายก็ไม่ได้ติดตามข่าวเราเห็นเขาบอกว่า แล้วแล้วเขาจับคนที่ ที่ฆ่าน้องชมพู่ได้หรือยังเพื่อนๆยายไม่ค่อยได้ดูไว้เดี๋ยวจะหกก่อน ทำแบบลุงพลดีกว่า ลุงพลเขาทำอย่างนี้ <laughs> ยายจะดังเหมือนลุงพลแล้วยาย <laughs> จมกระนุยเองจ้า เดี๋ยวก่อนเด้อ เออเรียนแบบลุงพลเพื่อจะดังลุงพลถืออย่างนี้ เราก็มีเจลบอง <laughs> ต้องเอามาเจลบองมาใส่นี่ <laughs> นี่ โอ้ยมาเด้อ <laughs> ลืมดูลุงพลมีไข่ดาวกี่ฟอง คงยายกินไข่ต้มเด้อ ไข่ต้มกับ เจลบองกับเจลเห็ดนะคะเออเยอะกว่า <laughs> เยอะกว่าลุงพลสงสัยจะดัง อืม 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 อร่อย จริงๆจะกินกับมือนะ จริงๆจะเอามือเจลเอาแต่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่เหมือนลุงพลนะเพื่อนๆ <laughs> จะทำอย่างเงี้ย อืม อืม ข้างบ้านนะไม่รู้มาทำอะไรตอนยายกินข้าวทุกทีเลย ว่าลุงพล กินข้าวธรรมดาธรรมดาใน ในสวน ป้าอะไรนะป้าอะไรเมียแกนะชื่อป้าอะไรนะ ป้าแต๋วหรือป้าอะไร <laughs> ป้าแป๋วหรือป้าอะไรเป็นคนไทย อืม ตอนนี้คนที่ฆ่าเนี่ยเขาจับได้หรือยังเพื่อนๆยายไม่ได้ดูข่าวเลย อืม นึกถึงบรรยากาศทุ่งนาเนาะ อืม หอมแดง อืม น่าเสียดายนะ อยู่ตั้งนานไม่ตัด ข้างบ้านอะ ชอบมาตัดหญ้าตอนยายกินข้าว <laughs> ข้าวนี่นะเติมแล้วเติมอีก ยัดแล้วยัดอีก จนหมดหม้อเลย <laughs> กลัวไม่อิ่ม ใส่มาเว้ยทำไมมันน้อยจัง เว้ยมันน้อยจังยัดแล้วยัดอีก นี่แหละเขาเรียกว่ากองข้าวน้อยข้าแม่ อืม แฟนยายขุด แฟนยายขุดหลุม ไว้ให้ปลูก ต้นลูกพรุน ยังไม่ได้ไปดูเลย <laughs> เขาบอกว่าดินมันแข็ง อืม มาเด้อ อร่อย แบบนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องกินกับอะไรหรอกแค่นี้ก็อร่อยมากแล้ว โอ้ยคลิปมันยาวนะยายขอหยุดแป๊บหนึ่งนะขอกินให้อิ่มแล้วเดี๋ยวมาติดต่อผลไม้นิดนึง มามาต่อด้วยผลไม้เพื่อนๆนี่นะคะ อือหือ องุ่นเริ่มสุกแล้วนะคะองุ่น แล้วมันจะสู้ลุงพลได้ไหมเพื่อนๆผลไม้เยอะแยะ ยายไปอ่านดูนะ ไม่ค่อยได้ดูข่าวอะไรหรอก แต่ว่า มันก็แปลกเนาะเพื่อนๆยายเห็นในเฟซเนาะ วันแรกที่ยายเห็น ผู้ติดตาม ในช่อง YouTube นะของแกหกหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้ในเฟซ พอวันนี้ไปดู เป็นแสนอะเพื่อนๆ คนเราเนาะเพื่อนๆแบบ ดูสิบอกแล้วว่า ไม่มีอะไร ที่เรามองเห็นในอนาคตในวันข้างหน้าไม่มีไม่มีใครมองเห็นเนาะฉะนั้นเราก็ ยายถึงว่านะทำตัวให้แบบให้มีความสุขใช้ชีวิตแบบ แบบพอเพียงนะไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากไปไม่ต้องไปแบบแบบแค่เรา กินอิ่มนอนหลับไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะเพื่อนๆอนาคตข้างหน้าไม่มีใครมองเห็นนะ เหมือนลุงพลใช่ไหมเห็นไหมตอนนี้แบบ ไม่รู้อะไรมาจากไหนเนาะแบบว่า พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยเนาะยายก็ไม่เคยดูหรอกเพิ่ง เพิ่งมาเห็นข่าวแล้วก็มาเปิดดูนะแต่ว่าเรื่องน้องชมพู่เนี่ยยายยอมรับว่ายายไม่ได้ดูเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเคยแต่แบบตอนไลฟ์สดแล้ว เอฟ ซี พูดถึงอะไรเงี้ยแต่ข่าวยายไม่เคยได้ดู พูดจริงๆข่าวเมืองไทยยายไม่ได้ดูอะไร วันๆก็เข้าแต่สวน <laughs> อืม เร็ว กินให้ดูทุกวันแล้วนะผลไม้ ยายตัดต่อคลิปไม่เป็นนะมัน นี่แหละมันยาว กินให้ดูหลายๆอย่างมันยาว อื เห็นแกะว่า เห็นหรือเปล่าแกะเอ้ยถอดหมวกไหนล่ะแกะใหญ่ ทำไมมันไม่เห็นนะ ทำไมยายเห็นทำไม เอฟ ซี ไม่เห็น <laughs> อืม เริ่มหวานแล้ว เริ่มหวานแล้วแต่ร่วงจะหมดแล้ว ไปไปแค่นี้แล้วเพื่อนๆเราจะไป ปลูก ไปปลูกอ่า ต้นพรุน ไม่รู้ว่าเน็ตมาถึงนี่เลยมาถึงนี่หรือเปล่าวันนี้ถ้าถึงจะไลฟ์สด มันเคยถึงนี่นะยายเคยไลฟ์สดตรงนี้นะ ป่ะ คลิปมันยาวแล้ว แกะ <laughs> บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะ